<laughs> วันนี้พาพี่เบิร์ดมาสำรวจ <laughs> มาสำรวจเส้นทาง นะ ไม่มาก็ไม่รู้ <coughs> ไม่ดูก็ไม่เห็น ไม่ทำก็ไม่เป็น ว่าไปเนาะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะ31 กรกฎาคม 2564 ก็น่าจะ7 โมงแล้วล่ะ ถนนสายมอเตอร์เวย์ กาญจนบุรีบางใหญ่ จืดมาสุดตรงนี้แล้ว ทีนี้ก็คือจะไปไม่ได้แล้วเพราะว่า <coughs> มาถึงตรงเนี้ย มันยังเป็นการก่อสร้างอีกตอนหนึ่งแน่ๆเพราะว่ามันไปไม่ได้ ครับ แต่คือให้ชมได้ฮะสภาพ เนี่ย โอ้ตรงนี้ทำใหญ่ เอ๊ะทำไมตรงนั้นมันมีสะพานขึ้นมายังงงเลยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะไปไหนว่าตรงนี้ใหญ่มาก ให้ดูนะครับบรรยากาศโดยรอบ ตรงเนี้ยตรงนี้เขายังมีการก่อสร้างกันอยู่ ครับ เราก็ไม่รู้นะพี่เบิร์ตว่า ตรงนี้มันคือตรงไหนยังไงแบบไหน เราก็ไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวก็จะปั่นกลับแล้วก็ไปตรงสะพานแม่น้ำท่าจีนตรงนู้น นะครับเดี๋ยวขอเก็บภาพสักภาพหนึ่งตรงนี้ก่อน ก็ขอ จบการรายงานไว้